อ่ะพี่นกเปิดเลย มองกลางนะพี่เซ้นต์
มองกลางนะ
อ่ะพี่เซ้นต์ถามถึง
ครับ โอเค
ใกล้จะเปิดขายบัตรโซโล่แล้วตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนยังไง
ใกล้กับแบบ ขายบัตรแล้ว เออ
ตื่นเต้นมากครับ
คะ
ตอนนี้ก็ จะใกล้วันที่1แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากที่จะแบบว่าให้แบบทุกๆคนเนี่ยมาร่วมสนุกกับเราในวันที่4จริงๆอะไรเงี้ยอยากจะเชิญชวนทุกคนครับให้มาเหมือนกับว่ามาร่วมสนุกกันมาเรียกว่าขึ้นรถไปด้วยกันครับอย่างที่บอกธีมงานเป็นธีมที่เราจะพาทุกคนขึ้นรถแล้วก็ไปดูกันว่าความสนุกของแต่ละป้ายของแต่ละสถานีเนี่ยสนุกแค่ไหนอะไรเงี้ยใช่ก็อยากพาทุกคน
อืม
เปิดห้องซ้อมไปล่าสุดตอนนี้ความพร้อมมันพร้อมแค่ไหนแล้วสำหรับเรา
ไปด้วยกัน พอสมควรครับตอนนี้พร้อมสัก60-70%แล้วใช่แต่ว่าก็ยังมีในการที่จะคุยกันว่าเฮ้ยผมอยากจะใส่ตรงนี้เพิ่มใส่ตรงนั้นเพิ่มอยากจะโชว์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังเติมไปเรื่อยๆอย่างตอนแรก คุยกันไว้แค่2-3เพลง4เพลงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ทะลุไปแล้วแบบ6-7เพลงเกือบเยอะมากอะไรเงี้ยที่คุยกันรวมถึงว่าเฮ้ยเริ่มแบบว่าอยากชวนน้องๆชวน guest ต่างๆมาร่วมสร้างความสนุกด้วย
อืม
ไอ้ 6เพลงนี่เราเลือกเองไหมหรือว่ายังไงทำไมเพิ่มขึ้นมานี่คือเป็นเราเลยไหมคะ
อะไรเงี้ยครับ เป็นการ คุยกันครับจริงๆผมอยากลองแบบเอาเพลงแบบในช่วงยุคหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเคยแบบสนุกหรือว่าแบบเราเห็นแบบหลายๆหลายๆคนแบบฟังเพลงนี้แล้วแบบสนุกไปกับเพลงพวกนี้แล้วก็เอาเพลงพวกเนี้ยครับมาทำเป็นในรูปแบบของเราแล้วก็มาร่วมร้องมาร่วมสนุกกับทุกคน
โอ้ กับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบอาจจะคาดหวังเนาะพี่เซ้นต์แบบหายไม่ได้เจอกันไปนานมันเราแบบยังไงบ้างเอ่ยกับพวกเขา
ครับ ครับ จริงๆผมแบบว่าอยากให้ทุกคนมาเจอกันแหละเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะอยากมาแฟนมีตกับเราเนาะเพราะว่า
ครั้งนี้
เราห่างหายมานานมากใช่ครับในงานนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาจริงๆที่จะมาเจอกันมาร่วมสร้างความสนุกด้วยกันเรียกว่าสร้างอีกหนึ่งความทรงจำแหละในปีนี้ว่าแบบเฮ้ยเป็นแฟนมีตส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้ใช่ของเราของแบบทางงานของเซ้นต์เองหรือว่าของแบบครอบครัวหมิงเอ๋ออะไรเงี้ยครับ
นอกจากนี้จะมีแบบแฟนคลับแบบต่างชาติก็สามารถมาดูมาอะไรได้ด้วย
ดูได้ครับเพราะว่าผมเปิดเป็นช่องทางออนไลน์ด้วยที่เป็น Eventpop ใน
เออ
Eventpop เองก็ถ้าต่างประเทศเนี่ยที่ยังไม่สามารถมาดูที่ประเทศไทยได้จริงๆนะครับผมที่รัชดาลัยเธียเตอร์ก็สามารถที่จะดูผ่านออนไลน์ได้ที่เป็น Eventpop แล้วก็เปิดขายบัตรทั้งเป็นออนไลน์แล้วก็เปิดขายบัตรที่เป็นแบบว่าให้ไปดูที่รัชดาลัยได้เลยครับ
อืม อ่ะพี่เซ้นต์ขออนุญาตถามที่แบบว่าเราไม่ได้ตอบไลน์แบบพี่ซีก็บอ
ครับ ครับ
หมายถึงว่าเรามีปัญหากับพี่ซีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยมันมี
กว่า เราไม่ได้
อ๋อ
จริงหรือไม่จริงยังไงบ้างสำหรับ
เออแจ้งหน่อยพี่เซ้นต์สรุปคือแบบยังไงเราไลน์ไปจริงไหมแล้วเขาไม่ตอบจริงไหมอะไรอย่างนี้
คู่จิ้นเรา
ก็จริงๆก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับจริงๆเราก็จริงๆเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเนาะจริงๆก็มีที่แบบไลน์ไปคุยกับพี่ซีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คุยกันถี่ขนาดนั้นใช่แต่ก็ถ้าเหมือนกับว่าสิ่งที่เซ้นต์พูดไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้หลายๆคนหรือพี่ซีเองที่รู้สึกว่าไม่โอเคหรือว่าไม่สบายใจจริงเซ้นต์ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยหรือบางครั้งที่เซ้นต์พูดไปแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยที่เซ้นต์พูดไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าทำให้แบบกระทบ กับทางพี่ซีหรือว่าหลายๆคนหลายๆคนบอกว่ากระทบอะไรเงี้ยเซ้นต์ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไป ถ้าแบบนับจากตรงเนี้ยเซ้นต์ก็คงไม่กล้าที่จะพูดถึงพี่ซีแล้วแหละ
อืม
เพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่าเราอะอยากจะพูดเพราะว่าเราอยากที่จะแบบว่าเราแชร์กันเราสนุกเพราะเวลาคุยผมรู้สึกว่ามันคือการที่แบบว่าพูดถึงพี่พูดถึงน้องกันอะแต่ว่าถ้าแบบว่าการที่พูดถึงพี่ถึงน้องแล้วมันทำให้เกิดหลายๆคนรู้สึกว่าไม่สบายใจแล้วมันกระทบจิตใจของหลายๆคนผมก็รู้สึกว่าขออนุญาตไม่พูดดีกว่าครับในเราก็ถ้าแบบในส่วนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็คงแบบเราน่าจะแล้วแต่พี่ซีครับว่าส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรผมโอเคแล้วผมก็เคารพทุกอย่างในการตัดสินใจของพี่ซีรวมถึงทั้งในเรื่องของงานและหลายๆเรื่องด้วยว่าเพราะทุกครั้งผมพูดตรงๆว่าผมถามพี่ซีตลอดว่าพี่ซีโอเคไหมกับการทำงานนี้ผมถามหมดแล้วซึ่งถ้า
อืม
feedback กลับมาตอนเนี้ยอย่างผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยเรื่องเนี้ยกับพี่ซีโดยตรงเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นลักษณะที่เหมือนกับฟังมาอีกทีนึงจากแบบว่าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าผมผิดจริงๆผมก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเอาตรงผมมีอะไรผมโทรไปหาพี่ซีตรงตลอดผมไลน์หาพี่ซีตลอดแต่ว่าถ้ารอบนี้เหมือนกับว่าพี่ซีอาจจะยังไม่สบายใจหรือไม่สะดวกใจที่จะมาแบบว่าเปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยผมส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเอ้ยผมขอโทษที่ผมทำผิดไปอะไรเงี้ยถ้ามุมพี่เขามองผมผิดนะ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยครับ
พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หลายคนมองว่าคู่เราแบบมีปัญหากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เซน
ส่วนตัวผมรู้สึกผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอะครับเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกผมเคารพพี่ซีมาตลอดอะพี่เขาก็เป็นพี่คนนึงอะไรเงี้ยเข้ามาในวงการบันเทิงเราก็เหมือนกับว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่พี่เขาเข้ามาพี่เขาก็แบบเหมือนกับเคยบอกเราว่าเอ้ยมีอะไรบอกพี่ได้หมดเลยนะอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเราเปิดใจแล้วเราจะพูดอะไรตรงๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็อย่างที่บอกไปผมยังเคารพในทุกอย่างที่พี่ซีทำรวมถึงงานต่อไปพี่ซีด้วยหรือว่าการร่วมงานกันในอนาคตอะไรเงี้ยผมก็ยังคงเคารพพี่ซีอะไรเงี้ยใช่
ก็คือยืนยันว่าไม่มีปัญหาแน่นอนถ้าร่วมงานในอนาคตก็สามารถได้หมด
ส่วนตัวของผมไม่ได้มีปัญหาอะไรครับส่วนผมไม่รู้ว่าทางพี่ซียังไงอะไรเงี้ยก็ต้องแบบถ้าพี่ซีมีอะไรจริงก็มาคุยกับผมตรงๆก็ได้อะไรเงี้ยถ้าแบบเพราะว่าก็อยากจะคุยเหมือนกันส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมก็ไม่สบายใจที่แบบเหมือนกับ feedback มาว่าเหมือนกับทางพี่เขาแบบไม่โอเคอะไรอย่างงี้แต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่า ผมก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างงี้ตั้งแต่วันแรกที่แบบว่าเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันจนถึงทุกวันเนี้ยผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงพี่เขาเหมือนเดิมรวมถึงเรื่องงานอย่างเมื่อวานมีโอกาสได้ร่วมงานกันก็เหมือนเดิมครับก็ยังชวนพี่เขากินข้าวเอ้ยเราไปกินข้าวกันไหมไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบยังถามไถ่ว่าเอ้ยงานพี่เป็นไงบ้างผมยังทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
ใช่เพราะผมรู้สึกว่ามันก็คือแบบพี่น้องกันอยู่ดีอะยิ่งเราโตในงานมาด้วยกันเราทำงานมาด้วยกันผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันมิตรภาพดีๆอะไรเงี้ยส่วนตัวผมไม่อยากให้เสียมิตรภาพดีๆไปจากการที่แบบว่าเอ้ยอาจจะเป็นเพราะคำพูดของผมเองอะไรเงี้ยที่ทำให้พี่เขาไม่สบายใจผมก็เลยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตรงเนี้ย พี่เขามองว่าผมเหมือนกับแบบว่าพูดผิดหรือพูดไม่ดีผมก็ยังยืนยันว่าผมขอโทษพี่ซีด้วยแล้วผมก็เคารพการตัดสินใจของพี่ซีทุกอย่างอะไรเงี้ยหลังจากนี้ผมก็อาจจะแบบก็อย่างที่บอกว่าเราแบบกลัวเขาไม่สบายใจก็คงอาจจะไม่พูดถึงพี่ซีเพราะว่าเราถ้าพี่ซีโอเคอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงครับ
อืม อืมมันจะเป็นการแบบว่าตัดสัมพันธ์คู่จิ้นคู่หนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยเซนหรือเรายังไงเอ่ย
ส่วนตัวผมอย่างที่บอกผมเหมือนเดิมแหละต้องส่วนตัวผมอย่างที่เมื่อวานถ้าใครมีโอกาสได้ไปเห็นงานที่สยามเมื่อวานผมก็ยังเข้าไปคุยกับพี่ซีปกติเลยอะไรเงี้ยยังเข้าไปถามไถ่พี่เอ้ยเป็นไงบ้างพี่อะไรเงี้ยเฮ้ยช่วงนี้งานเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบเขาก็เคยแบบว่าเคยถามเราเรื่องงานมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบยังเป็นห่วงเขาเรื่องงานในหลายครั้งอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
อืม
ใช่
เครียดไหมคะแบบว่าเจอ drama เกี่ยวกับคู่จิ้นบ่อยมาก เลยต้องตั้งรับมือยังไงอะไรเงี้ย
ส่วนตัวจริงๆอะผมเคารพทุกคนนะผมก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนเพราะว่าถ้าถามผมตรงๆตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าวงการจนถึงทุกวันเนี้ยทุกคนที่ร่วมงานกับผมและเป็นเพื่อนร่วมงานผมผมยังเคารพทุกคนเหมือนเดิมผมยังรักทุกคนเหมือนเดิมแล้วผมเป็นห่วงทุกคนเหมือนเดิมไม่ว่าจะแบบใครที่เข้ามาร่วมงานกับผมรู้สึกว่า วงการมันเราก็แคบๆเนาะเราเป็นเพื่อนกันฉะนั้นเราเจอกันหลายงานก็เจอกันตลอดถ้าเราไปเจอกันแล้วเราจะมาแบบว่าไม่สบายใจหรือรู้สึกว่า อึดอัดใจอะผมว่ามันแบบเราก็จะเจอกันอย่างเงี้ยทุกงานแต่ว่าถ้าแบบเรารู้สึกว่าเรายินดีกับเขาอะยิ่งไปกว่าแบบคนนี้ประสบความสำเร็จในงานที่แบบเราโตมาด้วยกันอะไรเงี้ยผมยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจที่เขาประสบความสำเร็จอะแล้วเราแบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะปิติในความดีใจกับเขาอะผมว่าอย่างเงี้ยดีกว่าเหมือนกับอย่างเจอพี่ซีอย่างเห็นพี่ซีวันหนึ่งที่พี่ซีเคยบอกว่าเฮ้ยพี่ซีอยากจะสำเร็จตรงเนี้ยแล้วผมเห็นเขาสำเร็จอะผมดีใจนะผมรู้สึกว่าเรามีความสุขมากหรือทุกครั้งที่เจอถ้าบอกเราเป็นห่วงอะอย่างเนี้ยที่ผมเดินไปผมอยากรู้ทุกสุขของพี่เขาว่าพี่รู้สึกยังไงพี่แบบว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานที่คุยกันพี่ซีก็โอเคแบบบอกว่าสบายดีโอเคอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะไม่ได้มีอะไรกันครับส่วนตัวเพราะว่าผมก็เคารพการตัดสินใจของพี่ซี
ยืนยันไม่ได้ซดเกาเหลาอะไรกันใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับส่วนตัวผมไม่ได้อะไรแหละอะไรอย่างเงี้ยเออในส่วนของพี่ซีก็น่าจะต้องถามทางพี่ซีแหละว่าพี่ซียังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของผมไม่มีอะไรส่วนตัวแหละหรือการที่สัมผัสจากพี่ซีส่วนตัวผมสัมผัสว่าไม่มีอะไรครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ